สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีทุกคนนะ แล้วก็ขอสวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะ ตอนที่ 59 แล้วค่ะ กับตำนานสองบุปผางามนะคะฮวาจินซิวเนี่ยได้รับรายงานว่ากองกำลังตระกูลหมิงของซ่งหมิงเลยได้บุกเข้าวังหลวงแล้ว เพื่อที่จะทำร้ายเหยียนชิงเจียง นางจึงใช้อาศัยโอกาสนี้ยืมมือของซ่งหมิงเลยจัดการเหยียนชิงเจียงค่ะ และนางก็ได้นำกองกำลังเฟิ่งเต๋อมาควบคุมความเรียบร้อยในท้องพระโรง และเรียกตัวเหล่าขุนนางมารวมตัวกัน เพื่อที่จะสถาปนาเหยียนเฟยหลิวขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ ทางด้านแม่ทัพเซินได้ช่วยให้ฮวามูจินแล้วก็เหยียนเฟยเยี่ยน รอบเข้าตำหนักที่พักของเหยียนชิงเจียงอย่างปลอดภัย เมื่อฮวามูจินเห็นอาการของเหยียนชิงเจียงก็พยายามหาสิ่งผิดปกติในห้อง จนไปพบเข้ากับชุดแก้วมังกรหยดน้ำ นางจึงได้ทราบสาเหตุอาการจิตหลอนและไม่สามารถควบคุมการเต้นของหัวใจของเหยียนชิงเจียงทันที ดังนั้นฮวามูจินจึงรีบปิดชุดหยดน้ำนี้ทันที หลังจากที่ปิดหยดน้ำแล้วอาการของเหยียนชิงเจียงก็เริ่มดีขึ้น ด้านเหยียนชิงเจียงเมื่อเห็นฮวามูจินเขาก็กล่าวสำนึกผิดที่ทำร้ายเหยียนเฟยไปและทำร้ายซือหมาจี้จนได้พบจุดจบของชีวิต ในระหว่างที่เหยียนชิงเจียงกับเหยียนเฟยเยี่ยนและฮวามูจินได้พูดคุยกันอยู่นั้นซ่งหมิงเลยก็ได้นำกองกำลังของเขาบุกเข้ามา เพื่อที่จะฆ่าเหยียนชิงเจียง เหยียนชิงเจียงเองก็รู้ว่านี่คงเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตเขาแล้ว ไม่ว่าจะตายด้วยวิธีใดตัวเขาเองก็ยินยอม แต่ก็อยากจะเปิดใจคุยกับซ่งหมิงเลยให้เข้าใจถึงเจตนาในครั้งที่เขานั้นบุกเข้าไปที่จวนสกุลหมิง เพื่อฆ่าล้างคนในจวนสกุลหมิง เนื่องจากพ่อของซ่งหมิงเลยและคนสกุลหมิงนั้นมีจิตใจที่มักใหญ่ใฝ่สูง กระหายอำนาจ เป็นปรปักษ์กับราชบัลลังก์ในสมัยนั้น อีกทั้งยังได้กล่าวว่าตัวเขานั้นไม่ได้คิดจะฆ่าแม่ของซ่งหมิงเลยแต่อย่างใด เนื่องจากนางเป็นหนึ่งในผู้หญิงสองคนที่เขารักที่สุดในชีวิต คนแรกคือน้องสาวของเขา หรือแม่ของซ่งหมิงเลย และอีกคนคือเซี่ยเหมยเซียงแม่ของเหยียนเฟยไป ด้วยเหตุผลนี้เขาเองจึงไม่มีทางที่จะฆ่านางได้ แต่เป็นพ่อของซ่งหมิงเลยเองที่ดึงร่างของนางมารับอาวุธจากเขา จนทำให้นางนั้นเสียชีวิตลง ถึงแม้ว่าซ่งหมิงเลยจะเข้าใจเหตุผลนี้เป็นอย่างดี แต่ด้วยความโกรธแค้นที่ซ่งหมิงเลยมีต่อเหยียนชิงเจียง แม้ว่าเหยียนชิงเจียงจะไม่ได้ฆ่าแม่ของเขา แต่เหยียนชิงเจียงก็ได้ลงมือฆ่าพ่อของเขาและคนทั้งหมดในจวนสกุลหมิง ให้ตายลงภายในพริบตา ซึ่งแค้นนี้ซ่งหมิงเลยต้องชำระให้ได้ เมื่อคิดถึงตรงนี้แล้วโทสะของซ่งหมิงเลยก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและได้ลงมือที่จะแทงไปที่ร่างของเหยียนชิงเจียงทันที ด้านเหยียนเฟยเยี่ยนที่หลบอยู่เช่นกันก็วิ่งเข้ามารับดาบของซ่งหมิงเลยโดยใช้ร่างของนางบังร่างของเหยียนชิงเจียงเอาไว้จนทำให้เหยียนเฟยเยี่ยนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็หมดสติไป เมื่อซ่งหมิงเลยเห็นดังนั้นด้วยความตกใจจึงรีบวิ่งเข้าไปรับร่างของเหยียนเฟยเยี่ยนและได้กล่าวขอโทษเหยียนเฟยเยี่ยนที่ทำให้นางต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้ เมื่อเหยียนชิงเจียงเห็นว่าเหยียนเฟยเยี่ยนได้รับบาดเจ็บสาหัสจนเกือบถึงแก่ชีวิตก็รู้สึกสะเทือนใจและเศร้าโศกจนหมดสติไปจึงทำให้ร่างกายที่อ่อนแออยู่แล้วนั้นยิ่งอ่อนแอลงกว่าเดิมจนทำให้ชีพจรในร่างกายนั้นหยุดเต้นทันที เมื่อฮวามูจินเห็นดังนั้นนางจึงคิดได้ว่าเหยียนเฟยปายเคยมอบปิ่นอันหนึ่งให้นางซึ่งด้านในนั้นซ่อนเข็มที่ทำจากหินแร่สีม่วงเมื่อนำไปฝังตามจุดสำคัญของร่างกายหรือจุดขั้วหัวใจก็จะสามารถช่วยชุบชีวิตคนให้ฟื้นคืนขึ้นมาได้นางจึงตัดสินใจลองฝังเข็มไปที่ขั้วหัวใจของเหยียนชิงเจียงแล้วก็ได้ผลตามคาดเหยียนชิงเจียงก็ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งและนางยังได้ฝังเข็มให้กับเหยียนเฟยเยี่ยนจนทำให้เหยียนเฟยเยี่ยนที่หมดสติไปได้ฟื้นคืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในท้องพระโรงฮวาจินซิวได้บีบบังคับขุนนางด้วยราชโองการที่นางถืออยู่ซึ่งเป็นราชโองการที่แต่งตั้งเหยียนเฟยหลิวเป็นฮ่องเต้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากเหยียนชิงเจียงที่นางนั้นปลอมแปลงขึ้นมาเองและยังใช้กองกำลังเฟิ่งเต๋อในการข่มขู่และบีบบังคับขุนนางให้ยอมรับเหยียนเฟยหลิวเป็นฮ่องเต้หากขุนนางท่านใดขัดขืนและไม่ยอมรับเหยียนเฟยหลิว นางก็พร้อมที่จะฆ่าทิ้งในทันที ในขณะนั้นเองวีเฟยเยี่ยนก็ได้บุกเข้ามายับยั้งเหตุการณ์อีกทั้งเหยียนเฟยไปและเหยียนเฟยชิงก็ได้นำตัวเหยียนชิงเจียงเข้ามาในท้องพระโรงเพื่อยับยั้งเหตุการณ์ทั้งหมด เมื่อฮวาจินซิวเห็นเหยียนชิงเจียงปรากฏตัวขึ้นนางก็รู้สึกตกใจมากและรู้ทันทีว่าแผนของนางนั้นได้ล้มเหลวลงแล้วนางไม่มีทางเลือกจึงได้ใช้กองกำลังเฟิ่งเต๋อในการเผชิญหน้าและต่อสู้กับคนของเหยียนชิงเจียงที่นำโดยแม่ทัพเซิน หลังจากทุกอย่างในท้องพระโรงเข้าสู่ภาวะปกติเหยียนชิงเจียงจึงได้กำหนดโทษของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อกบฏครั้งนี้โดยให้คุมขังฮวาจินซิวทันทีเพื่อรอสอบสวนต่อไป ส่วนเหยียนเฟยหลิวก็ถูกเนรเทศไปยังทางใต้ของแคว้นหากไม่ได้รับราชโองการเรียกตัวกลับมาก็ไม่มีสิทธิ์กลับสู่เมืองหลวงส่วนเฟิ่งติ้งและกองกำลังเฟิ่งเต๋อทั้งหมดที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อกบฏครั้งนี้ก็ถูกประหารชีวิตด้วยการตัดหัวทั้งหมดและได้แต่งตั้งเหยียนเฟยปายเป็นรัชทายาทในการสืบทอดบัลลังก์ต่อไป หลังจากนั้นอาการป่วยของเหยียนชิงเจียงก็กำเริบขึ้นในวาระสุดท้ายของชีวิตแล้ว เหยียนชิงเจียงได้สั่งเสียเหยียนเฟยไปว่า เมื่อเขาสิ้นชีวิตลงให้นำฮวาจินซิวนั้นฝังลงไปในหลุมศพพร้อมศพของเขา อีกทั้งยังฝากคำพูดไปถึงซือหมาจี้ว่า ตัวเขาเองนั้นสำนึกผิดและขอโทษซือหมาจี้กับเรื่องราวต่างๆ ที่เขาได้กระทำกับซือหมาจี้ไป และยังมีคำสั่งให้ซือหมาจี้นั้นสามารถออกมาใช้ชีวิตปกติ โดยไม่ต้องหลบซ่อนและควบคุมดูแลถ้ำลับอีกต่อไป ทางด้านเฟิงติงที่หนีรอดออกมาจากการควบคุมตัวและได้รอบเข้าไปในคุกหลวงเพื่อพบฮวาจินซิว และได้บอกกับฮวาจินซิวว่า ตอนนี้นั้นเหยียนชิงเจียงได้ตายแล้ว อีกทั้งยังมีคำสั่งให้นำฮวาจินซิวนั้นฝังลงไปพร้อมกับศพของเขาอีกด้วย เมื่อฮวาจินซิวได้ยินเช่นนั้นก็ปลงกับชะตาชีวิตของนางเอง นางจึงได้ฝากฝังให้เฟิงติงไปปล่อยตัวซือหมาจี้ที่ถูกนางจับขังเอาไว้ในห้องลับ เพื่อให้ซือหมาจี้นั้นได้เป็นอิสระ จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 59 ค่ะ โอ้โห ก็สำหรับชีวิตของเหยียนชิงเจียงนะคะ ก็มีความยิ่งใหญ่อยู่ละเขาอยู่ในอำนาจมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ในที่สุดได้ขึ้นครองบัลลังก์ค่ะ แล้วก็คนที่ต้องมารับเคราะห์แทนเขานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่น้องสาวของเขานะคะ เป็นภรรยาที่เขารักที่สุด แล้วก็มาที่เป็นลูกสาวนี้ที่มารับอาวุธแทนนะคะ คือเหยียนเฟยเยี่ยนนี่อีกคนหนึ่ง แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเขาก็มีคำสั่งไว้ด้วยว่าถ้าเขาสิ้นพระชนไปนะคะ ก็ต้องให้ฮวาจินซิวเนี่ยถูกฝังไปกับเขาด้วยในพิธีศพนะคะ ที่ฝังลงไปในสุสานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปในตอนสุดท้ายนะคะ คือตอนที่ 60 แล้วนะคะ ของตำนานสองบุปผางามค่ะ เพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ติดตามช่องเอาไว้ แล้วก็กด สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าหวานอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วค่ะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ